สบายดีเนาะสบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบกับบ่าวเตอร์คือเก่าบ่าวเตอร์สิพาทุกคนเลาะหาไซเบ็ดนี่ แล้วก็สิยามไส้เนาะนี่นี่ ขึ้นตามนี่ปลาดุกหลายช่วงฝนนี่มันออกจากน้องเขาเนาะน้องเขาอยู่เถิงพุ่นมา
บอลไลน์เนาะ
มากับบอกกิ๊กคือเก่านี่
สบายดี
เออบอกกิ๊ก Channel เนาะ
เบากิ๊ก Channel เนาะ
เอาสิมาให้ยังมื้อนี่
หาใส่เบ็ดเนาะยามใส่เนาะแถวนี้เนาะเด้เด้ใส่ฮะ
เออ เด้สะ
แล้วปลาซิวความโล่งเนาะ
มามายามเบิ่งเบิ่ง
เออ ต้องตามเบิ่งที่ถือคือบ่ถือเนาะ มาลุ้นน้ำกันเนาะ
ปลาซิวโคตรหลาย
โอ้คือเว้ย
คือบ่
โอ้คือคือ เบิ่งลองก่อน
ปลาซิวหลายคุณเบิ่งปลาซิวปลาซิวจนดำเนาะ
คุณน่ะ ขึ้นเลยเด้นี่ เบิ่งลองก่อน ถือบ่จ้า
โอเค
โอ้ยกับปูตัวหนึ่ง
กูตัวหนึ่ง
เออ
พี่ปลาซิวพี่ปลากระลายพี่ พี่พูดมันกำลังลงพูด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 
ถือกระปูตัวหนึ่งแล้วตัวนี้เนาะ ใส่
พูด
โอ้ดำนะเนาะกระปู
อืม พูดพูดปลาซิวจะบักกระลายนี่จนดำนี่ นี่ ปลาดุกนี่ลายนี่นี่ปลาดุกมันออกมา
นี่เออลายลายกัน
เอามาพูดถึงเรื่องเนาะใส่เบสเนาะ เอาใช่ใช่นี่เนาะแบบนี้เลยเนาะ
แมนแมนเออ มันแคบนี่เลยเนาะ
มาเนาะพี่น้องเนาะพูดถึงเรื่องเก่าเนาะ เอามา เรื่องเรื่อง ไปนี่ละ
นี่กระเบ็ดเท่าสิบห้าสิบหกลังเนาะ
ขนาดเลยจะน้อยมอนลง
ที่มาหาใส่เนาะ
ตายลงแล้ว แค่นี้ มาจะมาใส่เบสเนาะ
แถวเขตนี้มันป่ากระไรเนาะ ทั้งปลาดุกปลาคอ
นี่นี่กี่เดือนเว้ย
มีเมื่อไซ
ใส่ได้ไหม ใส่ไหมเดี๋ยวจัดการไป อันนี้ไปกี่เดือนเนาะ เอา
โอ้มันดี
ใส่ไว้ใส่ไว้เด้อเด้อน้อยมีแต่ใส่บัดเดียว มาใส่เด้อสิคุดอ่ะ
นี่ได้ลังหนึ่งเลยเนาะ เสียบไว้ก่อน
โอ้ยนี่ไป ใส่ไว้ กี่เดือน
นี่นี่
โอ้มีสองตัวไว้ใช้เลยนะ เรือไป ได้สองสามหลัง
ยังมีบ่ขี่เรือ หาเบิ่งอยู่บนขี่มัน
หลาย
มันอย่างมัน
โอ้ยมันมันทีนี้
ใหญ่นะ
เอา
เดือนนี้
ใหญ่เนาะเอามาใส่เบ็ด ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้
ปลาขี่เดือนใหญ่กันทุกคนโอ้ใหญ่ขนาด
สมาธิเรื่องแดใส่เนาะ
เนาะแม่นะ
เขาไม่เอานะเขาได้เขาเอาในอื่นเขา
เดือนปลาลูกกับปลาอ่อนน่ากินเลยเนาะตั้งไว้เนาะ ที่เราเสียบไว้เนาะกี่เดือนใส่ในเบ็ดเนาะเอานี่นี่แหละนี่แหละโอ้กี่เดือนนี่แหละโอ้ใหญ่เนาะ
นี่นี่
เออพอแล้ว ได้ ตัวใหญ่กันเนาะ
เออ
ดีได้
มันคือสีต่อวะหัวมันทำเอาหมด
เนี่ย
มันยังเป็นสามดัง
ตัวใหญ่ครับ
นี่ขึ้นฝนเนาะ
ตอนนี้เราก็จะใส่เบ็ดอยู่แคบเนาะตามหัวนี่เนาะตามนี้เราจะลงมาใส่เราจะใส่ถึงทับเลยแล้วก็อ้อมไปทางเนาะ มาเด้อ มาเด้อขอเบอร์ดิไอ้กิ๊กเด้อ โอ้ยเป็นสาวคนเอ้ย ใส่เบ็ดเห็นผู้สาวหยอกสาวไปนั่นคนเนาะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห มันจะใส่หอยตลกหยาเนาะคนเนาะตลกให้เป็นเปลี่ยนเนาะอันนี้ก็เป็นบอลใส่กัน มาลุ้นน้ำกันเนาะมือเนาะอันนี้มันจะใส่ไว้บอลนี่ไอ้บอกกิ๊กใส่ไปบอลนั่นเนาะเออแล้วก็ต้องสู้ไปบอลนั้นเนาะ
ฝนตกนี่นะ เหมือนนิ้ว
ปลาลูกเลี้ยงลายโอ้ โหลูกเนาะ ได้ดิ ได้ได้ได้สามหลังเลยสามหลังเนาะ
นี่นี่ตัวนี้
เนี่ยเนี่ย
ล้างถ้วยแต่เช้าเว้ย
แม่น
มาดูเฟรมเนาะเฟรมเนาะ เอามีอะไรได้เฟรมเลย เอาไม่อ่อน
อืม
อืม ไปไปยามเบสไป อันยามเบสไปวะ นึกว่านะเขา เอากิ๊กหน่อยผลหน่อย กิ๊ก กิ๊ก มาตื่นหมดจ้ะ โอ้ยมาตื่นสวยแต่ว่า มาตื่นสวยแต่
ว่าจะ
โอ้ยเนาะ
เขา
ลงดึกข่าวถึงหน้า ไปเอาเบสเอาไปไปไป ถึกหน้ามือนี่ ปลาลูกตัวสองตัว เออปลาดุกเนาะ โอ้ฝนก็ตกแต่เช้าแท้ หกโมงเลย สุดเมื่อเราจับปลาเขา นี่อย่างนี้ลกไก่มีไก่ประโต ตัวเดียว
ไก่
โอ้ย ผมกินแล้วนะ
ว่ากัน
ถ้าช่วยล้างกันมาเลย ยันบอกกิ๊กนะคนเนาะ เดือนดังสองแล้วเรา โอ้ มันนานขนาดเต็มแต่ก็เพ ตกเป็นดอก คือแต่ว่าเบส คือกันนะ ประเด็น
เสือก่อนน้าหมดดิ
โอ้เอ็ดอะ ถือกรอบถือไปกิน
เอออย่า
ไปกินปลาซิวจ้ะ
อยากก่อนจับ
แต่ว่าปลาซิวไล่ขนาด โอ้ มันมันแดดเลยสวยอะไรดีเนาะ ไปเป็นไปเป็นเป็น ไปนะข่าวหนึ่ง ไปวะ บรรยากาศหมอกมาก
เจ็ด
โอ้เย็นเลย
ไปไว้เพื่อน
สงสัยสิบ่ถึกนะ <laughs> บ่ถึกนี่
แต่สิว่าที่
คันบ่ถึกนี่บ่ได้กินนะครับ
ก็ได้ฝัน
มันถึกคะแนนเต้อย่าต้อง ถึกป่านี่บ่ได้กินป่าแล้วครับ โอ้อยากเนาะ
เอาหนังบ่เนาะ
โอ้คือหนาวหมกว่ะ
ว่านี่หนา
เพราะว่าน้ำขึ้นหลายแล้วว่ะ
เบาที่โอ้ขาด
แล้วลงไหมครับตื่นก็มาจาก ถืออยู่บ่เนาะ
มันสิมาอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งเนาะ
ถือหน้านังนี่
โอ้เหยื่อหมด
เอ อบ่ถือซ้ำ
บ่ถือกเหยื่อหมด
เฮ็ดดังนะ
พุ่นได้ได้ลังนึงทุกคนโอ้โอ้ดึงได้พุ่น ดึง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  โอ้ขาวๆพุ่น
โอ้ปลาดุกบ่จักเว้ย
โอ้ถือกอลีตัวนี้เตอ
โอ้นางจนออก
เลิกหมด โอ้
เออ
นี่
ร้อยเนาะตัวหนึ่ง
มาแล้วตัวหนึ่งทุกคนนี่
นางจนหลอก
ตัวใหญ่อลีไป ไปล้างต่อไป นี่มาแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ได้ตัวหนึ่งอะเด้
เอ็ดล้างนี่
โอ้อะไรครับบ่ถือกซ้ำ
โอ้บ่ถือกเนาะล้างนี่เนาะ
เออ
เอาปลาซิว
ปลาซิว
ถือปลาซิว
ปลาซิวตัวหนึ่ง
น้อยๆดีปลาซิว นี่แกะก่อน นี่
โอ้ได้ปลาหนึ่งเออได้ปลาสองตัวปลาซิวกับปลาดุกเนาะ
ไปล้างต่อไปเนาะอยู่พุ่นเนาะ ใส่ไว้เรื่องพุ่นละเลี่ยนมาเลยสิ นี่ว่า ว่าล้างตัวนี้อีก คือคือได้เนาะ
ดึงมาจาก โอ
โว้ยหมดเหยื่อ
้ เหยื่อหมดเบิดเหยื่อ จักล้างหาใส่ไว้อยู่นี่
มาน
โอ้ถือปลาดุกตัวหนึ่งเนาะ
โอ้นี่เว้ย
อยู่นี่ถือว่าบ่
คือคือตัวนี้เว้ย
ฮะ
เออดึงอยู่
โอ
โอ้
้ คือตัวสิถือปลาใหญ่
เหยื่อหมดสามลังพุ่นน่ะเนี่ยเนาะ
มาสามสี่แล้วเว้ย
แม่นบ่
สี่แล้วเด้
สามโอ้สี่เนาะ
สี่แล้วเด้
โอ้ด่างนี่เบิ่ง ถืออยู่บ่ โอ้ถือกเนาะทุกคนเนาะ ถือกปลาซิวนี่ ปลาซิว
เออปลาซิวตัวหนึ่ง
ใหญ่เติบเนาะ โอ้ไข่เต็มมันปลาซิวโอ้ตกตก
<laughs> ตก ได้ปลาสามตัว
อุ้ยหลายเติบ
โอ้ได้เติบ
หลายเติบมานี่เนี่ย
ปลาสามตัวน้อย
นี่เด้ โอ้ลังนี่รุดแน่นอนนี่เนาะคุณห้อยดึงพี่ห้อยดึงโอ้เสียดายขนาด
อืมปดูปะจ้า
เออ พี่พุ่นน่ะห้อยดึงหญ้าติด
ที่
พี่น้าห้อยดึงพี่นี่
โอ้เราบ่ถือสาม
โอ้เสียดายเนาะลังนี่เสียดายเสียดาย
ยังจักอันยังจักลังหนึ่งสองยังสี่อัน
ยังสี่ลังเนาะเบ็ดเฮานี่ถืออยู่เนาะเอ้า
อืม
ปลาจาดเนาะนี่เนาะถึกปลาจาด
จัดหน่อยโอ้ฝนกำลังตกนะกำลังมีหมอก
นี่ โอ้ลายเติบเท่าไหร่
ไปบ้าง
นี่นี่น้ำ
โอ้ลายเต๋อจะได้ปลาสามตัวปลาดุกตัวเดียวดิ
นี่เด้นี่ นี่ เออเอากับพ่อแล้วสำนีเนาะพ่อได้ปนนะเฮามันคือดึงวะ
ใช่
อันนี้อันนี้ดึง
อะไรวะ
อันนี้อันนี้
ถือไว้ตัวนี้ไว้
ถือปะทุ
ถือถือไว้
มันคือดึงโอ้น้ำคุณพูดเฮ้ย
โอ้ยถือปลาดุกไว้ถือปลาดุกไว้
โอ้ขึ้นว่างู
โอ้
โอ้ลังที่สองเนาะ
ตัวที่สองตัวที่สอง
ถึกปลาดุกนี่
ที่สองตัวแล้วดิ
ได้สองตัวแล้ว
คัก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 โอ้มานเติบหมดนี่
ไปไปต่อไปต่อ
สองล้างบ่ถึกหน้าตามเบิ่งฮะ
ยังเบิ่งคุณเนาะ
ฮะ
บ้าของเธอมีรุ่นแบบนี้ได้มันตัวใหญ่ๆแบบนี้นี่
ถือบ่ว่า
คืออยู่คือดึงอยู่วะ
โอ้ปลาคอบ่เฮาเห็นบ่ถือสักสามลัง
โอ้หมดเหงื่อทุกค้นเอ้ยลังนี่นี่หมดเหงื่อเอาดินดิดิน
โอ อย่าให้รถได้
จะไม่รู้อีกเนาะ
จะให้รถฟรีแล้วเฮาบ่ได้กินนี่ก็บ่ถือโอ้
เนาะ นี่ก็บ่ถืออีกมันปลาคอมตัวใหญ่มันลงของวันนี่ใหญ่ที่ปลาคอบ่เนี่ยยังด่างสุดท้ายแล้วทุกคนเนาะมาลุ้นน้ำกันเนาะว่าจะถือก็บ่ถือเอ้า
พี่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 เบสอะเบสจะบอกพี่โอ้เลย้
คือดึงวะ โอ ย
ฮอดบ่ถือซะ
เหงื่อเมิดเหงื่อเมิดคือเก่านี่ก็มานอยู่เนาะสองโตปลาดุก
แล้วปลาดุก
เหงื่อเมิดเหงื่อเมิดเนาะ
ไปลงไปแกะไปแกะ
มันหลายหลายป่านะแถวนี้เนาะ
แต่ปลาดุกฟองโตปลาดุกก็จนว่าหนังออกหมดเนาะ จักแนวใด
เหลือแต่หางเหรอ
โอ้ฮะ
ยังเหลือแต่โต
เออยังเหลือแต่โต
เนาะโอเคนี่ปลาดุกสองโตมือนี่
สองโตโอ้
นี่
มันตีจนดอกหมดปลาดุก
มันยังว่ากัดอยู่วะ
หางมันขาดที่
กระปูได้ครบนี่เนาะนี่
อืม
ครบหางได้จนเหลือนี่ มันกระปูครบหางมัน
โน่ปลาดุกตัวน้อยๆหนึ่ง ใส่ตะเข็มเหือนซื่อๆได้นี่ ตามหวยนี่
หยุดหยุดเว้ย มันกระจายหูปะเนี่ย นะ
<laughs> แล้วกูว่าจะเอาตัวคักกับมุมมัน
เฮ้ย
เอาเนาะแกะแกะแกะ
นี่ก็มาแกะเนาะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาถอกเบิ่งก่อนเนาะ ว่าจะได้ลายบ่
ไปสี่ตัวห้าตัว
โอ้ยากเว้ยตัวนี้เว้ย
อยากบ่วะ
ยากยากยาก คุณนะ มันเข้าในพุ่นเลยได้มันกินเลย นี่
โอ้ยาก
แล้ว
ไปจะตัวเบิ้ง โอ้ในป่า
เป็นสองสามตัวนี่แล้วเนาะ
สามตัวลองถอเบิ้งเนาะ
นี่ เออลองก่อน นี่กระเบ็ดเฮา มานอยู่บ่มานอยู่มื้อนี้
โอ
โอ้ยยังสิ
้ ป่ามีแต่ ปลาจ่อจากโต้ที่หาโต้
ห้าตัว
ปลาซิวก็จนเน่า อืม
ให้มันขังคืนดิ
ตัวเท่าไหร่หาโตเนาะ หาโตหาโตโอ้ตัวนี้น้ำเน่าเลย ตัวหนึ่งนี่
ดีเนาะ
เออให้มากินซะ
เอาการการ นี่
กินกิน
นี่มีการบอกคนอีก
อืมเบ็ดจากล่างเบ็ดหานับเบิ้ง
เบ็ดเฮาประมาณ เสียวบ่จาก
หาเบิ้งจากล่าง
สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสองล่างถึกปลาจากโต้
สิบสองหลังถูกปะ
ถึกปลาสี่โต้
สี่ตัว โอ้มันเติบสำนี่นี่
โอ้ มันเติบได้สิบสองหลังเนาะ
อืม
หากินตามธรรมศาสตร์จะแคบบ้าน มีปลาดุกเสยนี่ ปลาดุกเขาออกมาทางนี้เนาะ นี่
บัดน้องทุกเบื้องเทิง มันออกดิ มันไหลลงมามันตามห้อง
น้องมึงเถอะนี่แหละ
อืม
ไปเฮาเมื่อได้ป่ะนี่
ไปกลับแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ คลิปหน้าก็ พอกันไหม สำหรับคลิปนี้ก็ มีแต่กราบคำว่าสบายดี
สบายดี
เมื่อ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 